ครูมามาคือใคร ครูมามาคือใคร สวัสดีค่ะ วันนี้มารู้จักกับครูมามาค่ะ วันนี้ครูมามาจะมาบอกเทคนิคทำอย่างไรที่จะให้ตัวเองเนี่ย ค้นหาตัวเองให้เจอนะคะ เท้าความนิดนึงค่ะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครูมามาก็ยังค้นหาตัวเองไม่เจอนะคะ มีน้องๆก็ถามมาว่าครูมามาทำงานอะไร ครูมามาถึงได้ภาษาอังกฤษ ครูมามามี passion แล้วก็มี inspiration หลังจากที่ครูมามาสนทนาได้นะคะ ครูมามาก็ได้ทุนในการที่จะไปเรียนภาษาครูมาก็เริ่มค้นพบตัวเอง ครูมามาก็เริ่มค้นพบตัวเองว่าครูมาชอบภาษา อาจจะเป็นเพราะว่าพ่อของครูมามาค่ะ เป็นคนที่ชอบภาษาด้วย พ่อของครูมามาเนี่ยเป็นคนที่เรียนด้านอักษรศาสตร์ ก็เลยทำให้ครูมามาเนี่ยเคยถามพ่อนะคะ ครั้งหนึ่งว่าคุณพ่อคะ คุณพ่อเรียนภาษาอาหรับ คุณพ่อเรียนแบบไหนคะ คุณพ่อก็เลยบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเรียนนะฮูและก็ซอรอบก็คือเราจะเรียกว่าเป็นภาษาด้านอักษรศาสตร์นั่นเองค่ะ ทีนี้ พ่อของครูมามาเนี่ยเป็นคนที่ชอบมากกับหนังสือ ถ้าท่านออกไปช้อปปิ้งนะคะ ท่านจะต้องซื้อ หนังสือกลับมาให้ครูมามาตลอดเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ครูมาจึงจำได้ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะคะ ว่าถ้าท่านเนี่ย ไปซื้อที่ไหนหรือว่าถ้าท่านไป travel ที่ไหนนะคะ ท่านก็จะซื้อหนังสือกลับมา เพราะท่านบอกว่าท่านจะจ่ายอะไรไปเนี่ย ท่านจะจ่ายให้กับความรู้ มันจะคุ้มค่าและก็ไม่มีคำว่าขาดทุนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำสอนของพ่อของครูมามานะคะ ครูมามาก็เลยประทับใจตรงนี้มาตลอดเลยค่ะ ทีนี้ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่ครูมาก็ไม่ได้ชอบที่จะเรียนเหมือนกัน เพราะว่าในช่วงวัยรุ่นเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่ปกติของคนทั่วไปใช่ไหมคะ ที่จะไม่อยากจะเรียนบ้าง อยากจะเล่นบ้างนะคะ ตอนนั้นครูมามาก็ไม่ได้สนใจนะคะ ในเรื่องของการเรียนมาก แต่ครูมามาจะสนใจในเรื่องของ ผลลัพธ์ที่จะได้นะคะ ทีนี้พอเราไปอยู่ในจุดที่เราได้เห็นผลลัพธ์ แต่เรามาดูว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงไม่มาใส่ใจกับการเรียน อันนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ครูมามาเนี่ยได้มาสนใจการเรียนมากขึ้นนะคะ และก็ครูมามาขอชื่นชมค่ะ คลิปนี้นะคะ ครูมามาขอชื่นชมบุคคลท่านหนึ่งด้วยนะคะ ถ้าท่านได้มาดูนะคะ ท่านก็คงจะได้รับทราบว่าครูมามาเนี่ยกล่าวอ้างอิงถึงท่านด้วยนะคะ ต้องบอกว่าท่านเนี่ยเป็น นายแพทย์นะคะ ครูมามาก็ขอชื่นชมด้วยนะคะ ตอนที่ท่านเข้ามาสนิทสนมกับครูมามาตอนนั้นเนี่ย ท่านก็ให้ ในเรื่องของความรู้นะคะ และก็คำแนะนำต่างๆกับครูมามานะคะ ตอนนั้นเนี่ยครูมามาก็ยังค้นหาตัวเองไม่เจอละค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงในวัยรุ่นนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยนะคะ ตอนนั้นก็เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ที่ครูมาได้สนิทกับเขานะคะ และก็ทำให้เขาเนี่ย มาแนะนำครูมามาในเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ครูมามาก็ขอขอบคุณมากๆ ตอนนั้นก็มีโมเมนต์นะคะ ที่เขาเนี่ยเอางานจากโรงพยาบาลมานั่งทำ แล้วก็ครูมามาก็นั่งอ่านหนังสือของครูมามาไป ส่วนเขาก็นั่งทำงานของเขา ก็คงจะเป็นช่วงเวลาโมเมนต์ที่มามายังจำได้นะคะ ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่น่ารักอะค่ะในสำหรับวัยใสๆของครูมามาณตอนนั้นนะคะ แล้วก็ทำให้ครูมามาคิดได้ว่า คำสอนของคุณครูที่ครูมาเคยจำได้ว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล อันนี้ยังเป็นคำสอนที่ถึงจะโบราณนะคะ แต่มันก็แฝงไปด้วยความหมายที่ดีมาก และก็ใช้ได้ตลอดไปเลยนะคะ ครูมามาจะมีเทคนิคการคบเพื่อน2กลุ่มนะคะ ในสมัยเรียน ครูมาจะคบเพื่อนกลุ่มที่เป็นเด็กเรียนนะคะ เรียนจ๋าเลย ครูมามาก็จะคบเพื่อนที่แบบเที่ยวนะคะ เพราะครูมาจะได้รู้2โลกเลยนะคะ ก็คือครูมาก็จะได้ตามเพื่อนทันนะคะ ว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มเที่ยวนะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มเรียนนะ ซึ่งครูมาก็แยกร่างได้นะคะ อยากจะเรียนรู้ในเรื่องของ โลกภายนอกเป็นยังไง แล้วก็โลกแห่งการเรียนรู้มันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ย ครูมามาก็ขอขอบคุณเพื่อนทั้งสองกลุ่มนะคะ ที่ทำให้ครูมามาเนี่ยได้เรียนรู้นะคะในการใช้ชีวิต ครูมามาเรียนภาษาอังกฤษ ครูมามาก็จะมีเพื่อนชาวต่างชาติเยอะนะคะ เพราะว่าครูมามาถือว่าการที่เราเรียนนอกจากเราเรียนจากตำราแล้วนะคะ เราจะต้องมีเพื่อนต่างชาตินะคะ เพราะเพื่อนนั่นแหละก็คือครูของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้การเลือกเพื่อนก็เหมือนกัน เพื่อนคนไหนที่เขาสามารถให้คำแนะนำเราได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ ซึ่งครูมามาก็จะเลือกคบเพื่อนที่จะเป็นประมาณว่าอาจารย์จ๋านะคะ คนไหนท่านไหนที่เป็นอาจารย์ ครูมามาก็พยายามที่จะเป็นเพื่อนกับเขานะคะ เพื่อที่จะได้ความรู้จากเขาด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นเทคนิคในการเรียนของครูมามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า teacher คนไหนที่เป็น ต่างชาติมาจากอเมริกามาจากอังกฤษ อันนี้ครูมามาจะสนิทเลยนะคะ เหมือนกับว่าเราได้เรียนรู้จากเขาด้วยนะคะ โอเค มาสู่การทำงานอีก ทีนี้การทำงานของครูมามานะคะ จะเป็นการทำงานในลักษณะของการได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาตินะคะ พยายามที่จะ travel around the world ซึ่งครูมามามองว่าการที่ครูมาใช้ชีวิตอยู่ในโลกตะวันออกกลางนะคะ มันทำให้ครูมาเนี่ยได้รับรู้วัฒนธรรมต่างๆของชาวอาหรับ ซึ่งตรงนี้ครูมามาก็มองว่ามันเป็นการได้ไปใช้ชีวิตอยู่นะคะครูมามาก็เลยได้ใช้ชีวิตและก็ได้ทำงานร่วมงานและก็ร่วมทำงานบริษัทนะคะกับชาวอาหรับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยครูมามาก็ได้ทั้งภาษาอาหรับนะคะ และก็ได้ภาษาอังกฤษที่ครูมามามีพื้นฐานอยู่แล้ว ซึ่งปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่าคนอาหรับเขาก็พูดภาษาอังกฤษเป็นหลักด้วยนะคะ และทีนี้ครูมามาก็มี staff นะคะ ซึ่งเขาก็จะเป็นชาว ถ้าเป็นเอเชียของเราก็จะเป็นชาวฟิลิปปินส์ซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูมาก็เลยมองว่า มันเกิดข้อแตกต่างแล้วนะคะสำหรับคนเอเชียนะคะที่เป็นฟิลิปปินส์กับคนเอเชียนะคะที่เป็นคนไทย ซึ่งครูมามาไม่ค่อยจะเห็นคนไทยนะคะที่จะเป็นในกลุ่มของแรงงานที่มีคุณภาพ คืออยากให้คนไทยของเราเนี่ยได้อยู่ในกลุ่มแรงงานที่มีคุณภาพนะคะ แสดงว่าภาษาเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นภาษานี่แหละค่ะที่จะทำให้ประเทศไทยของเราพัฒนาและก้าวหน้าต่อไป และก็มีการศึกษาที่ดี แล้วก็ทำไมครูมาถึงได้กลับมาเป็นข้าราชการครูนะคะ อันนี้ก็ ครอบครัวครูมามาเนี่ยเป็นข้าราชการนะคะ ก็คือมีพี่ก็เป็นข้าราชการ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นข้าราชการนะคะ ก็อาจจะเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวครูมามาด้วยนะคะ แม่ของครูมามาเนี่ยก็ภูมิใจให้ครูมามาเป็นข้าราชการ เพราะฉะนั้นในเวลาที่เหลืออยู่ของครูมามาเนี่ยมีแม่ที่เป็นคอยให้กำลังใจ ครูมามาก็จะทำหน้าที่เป็นข้าราชการให้ดี เพื่อที่จะเป็นของขวัญให้กับแม่ของครูมามาด้วย เพราะตอนนี้ครูมามาก็อยู่กับแม่ ครูมามาคือใคร ครูมามาคือใคร